สวัสดีเหล่า Rover จาก Wuthering Waves ทุกคนนะครับผมก็กลับมากันอีกแล้วนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นคลิปของการอธิบายนะครับเรื่องของ Combat Mechanic นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยได้มีการโพสต์นะครับข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ Combat Mechanic ที่มีการเพิ่มเข้ามาตั้งแต่ patch 2.0 แล้วนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นกันนะครับก็คือตัวของ Spectro Frazzle นั่นเองนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยตัวเกมก็จะมีการเพิ่มตัวของ Mechanic อื่นๆเข้ามาอีกนะครับผมซึ่งก็เราก็ต้องรอติดตามกันเนาะว่าจะเข้ามาแล้วจะมีผลต่อ gameplay ยังไง แล้วก็จะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นยังไงบ้าง ในวันนี้หัวข้อที่เราจะครอบคลุมนะครับก็คือเราจะมาพูดถึงตัวของ Spectro Frazzle นะครับซึ่งมันเพิ่มเข้ามาตั้งแต่ 2.0 แล้วนะโดยที่เข้ามาเป็นตัวของ Passive เสริมให้กับตัว Rover ธาตุแสงนะครับผมตรงนี้เนี่ยหลายๆคนนะครับจะบอกกันว่ามันเป็น damage คล้ายๆกับ damage DoT นะครับซึ่ง damage DoT คืออะไร Damage DoT นะครับ DoT นะครับผมย่อมาจาก Damage Over Time นะครับก็คือ Damage ที่จะทำ Damage ไปเรื่อยๆนะครับตามเวลาเนาะตัวของ Spectro Frazzle เนี่ยนะครับเขามีการอธิบายไว้นะฮะว่าตัวของ Spectro Frazzle นะผมเรียกสั้นๆว่า Frazzle แล้วกันนะครับผมก็คือตัว Frazzle ตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีการถูกแปะ stack ได้โดยการที่ตัวละครเราเนี่ยโจมตีนะครับผมก็คือตัวละครอย่างเช่น Rover ธาตุแสงนะครับแล้วก็ตัวละครใหม่อย่างน้อง Phoebe นะครับเมื่อโจมตีหรือว่าใช้ท่าอะไรต่างๆที่เป็นท่าเฉพาะเจาะจงของมันนะเนาะมันก็จะทำการแปะ stack ได้นะครับผมอ่ะแล้วก็เมื่อแปะ stack นะครับผมตัวของ Spectro Frazzle นี้นะครับก็จะเป็นเหมือนระเบิดเวลานะครับซึ่งเมื่อนับถอยหลังครบปุ๊บตามจำนวนวินาทีของมันเนี่ยนะครับก็จะมีการระเบิดกลายเป็นตัวของ damage ธาตุแสงนั่นเองนะครับซึ่งเวลานับถอยหลังตรงนี้เนี่ยจากที่ผมลองได้เล่นได้ลองสัมผัสมานะครับมันอยู่ที่ประมาณ3วิ 2-3 วินะครับตอน1 stack เนาะโอเคก็หลังจากที่ตัวของ stack Frazzle ตรงนี้เนี่ยระเบิดแล้วก็ทำ damage ธาตุแสงเรียบร้อยแล้วนะครับตัวของ stack ที่แปะอยู่บนตัวมอนเนี่ยก็จะลดลง1 stack ต่อการระเบิด 1 ครั้งนั่นเองนะครับผมซึ่ง stack สูงสุดที่สามารถแปะได้ในเกมตอนนี้นะครับผมจะอยู่ที่ 10 stack ที่จะแปะตัวของ Frazzle นี้ได้ แล้วก็ทำให้มันเนี่ยระเบิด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 ใส่มอนไปเรื่อยๆนะครับผมเป็น passive นั่นเอง ต่อมานะครับผมในหน้าของเว็บนี้เนี่ยได้มีการเขียนว่าตัวของ damage นะครับที่ตัว Frazzle ตรงนี้สามารถทำได้เนี่ยจะสเกลนะครับผมขึ้นอยู่กับปัจจัยดังนี้นะครับผมปัจจัยแรกนะครับจะเป็นตัวของเลเวลตัวละครนะครับพูดง่ายๆก็คือว่ายิ่งเลเวลตัวละครของคุณมีเลเวลที่สูงนะครับผม damage ตรงนี้ก็จะสูงตามไปด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นเลเวลตัวละครอย่างเดียวนะครับเลเวลอาวุธหรือว่าพวก skill tree skill node ตรงนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับผมนั่นหมายความว่าตัวละครที่คุณต้องการที่จะแปะ damage นี้นะครับแล้วให้ตัว damage ตัว DoT ตรงนี้เนี่ยมันระเบิดได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ก็ควรที่จะเป็นตัวที่มีเลเวล 90 นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นปัจจัยในเรื่องของdefense ของศัตรูนะครับ ก็คือตัวของ defense ที่เกมกำหนดมาให้พวกบอสหรือว่าพวกมอนตัวกีกี้ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีโล่นะครับหรือว่าจำนวนเลข defense ที่ต่างกันเนาะ ซึ่งยิ่ง defense มากเนี่ย Frazzle ตรงนี้ก็จะยิ่งเบาลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาคล้ายๆกับ defense เลยครับ ตัวของ damage resistance ก็คือการต้านธาตุนั่นเอง เราก็จะเห็นว่าหอคอยช่วงหลังๆมานี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีการเล่นในเรื่องของ debuff ศัตรูนะครับ ให้มีเรื่องของการต้านธาตุนะครับผมธาตุแสงลดลง 10%หรือว่าธาตุมืดลดลง 10%นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีผลกับ damage ของ Frazzle ตรงนี้เช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็สุดท้ายครับ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดเนาะในเกมนะครับ ก็คือ จำนวน stack ของตัว Frazzle ที่แปะอยู่บนตัวมอนนั้นๆนั่นเองนะครับ ยิ่ง stack เยอะก็จะยิ่งระเบิดทีหนึ่งเยอะนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่ายิ่งคุณเลี้ยง stack ได้ดีเท่าไหร่นะ ยิ่งคุณเลี้ยง stack ได้ที่ 9 stack หรือ 10 stack อย่างเงี้ยตลอดเวลาเนี่ยนะครับ พอครบทุกๆ 3 วิเนี่ยแล้ว stack มันระเบิดออกเนี่ย มันก็จะเป็น damage สูงสุดที่มันสามารถทำได้นั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เขาโน้ตไว้นะครับผมสำหรับคนที่คิดว่าเอ้ยเราอาจจะต้องทำตัวของ Echo หรือว่าทำตัวของ Stat Build อะไรมาเพื่อทำให้ damage ตรงนี้มันสูงขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ตัวเกมได้บอกไว้เลยว่าตัวของ damage Frazzle ตรงนี้นะครับจะไม่ขึ้นตรงกับค่า ATK ของตัวละคร หรือว่าค่า Crit Rate Crit Damage ต่างๆเนี่ยแล้วก็ปัจจัยอื่นๆ เช่นพวกโบนัส damage ธาตุแสงเนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่ได้มีผลทำให้ Spectro Frazzle ระเบิดแรงขึ้นแต่อย่างใดนะครับ ก็คือ สำคัญสำคัญเลยก็คืออัพเลเวลตัวละครให้เต็มนะครับ แล้วก็เลี้ยง stack ให้ได้มากที่สุด ก็จะทำ damage ได้มากสุดแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่ะถัดมานะครับผมคนที่เล่น Rover ธาตุแสงอยู่แล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันทำอะไรได้นะครับ แต่ว่าเรามาทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวเกมก็ได้บอกไว้นะครับว่าตัวของ Rover ธาตุแสงนะครับ ก็จะ สามารถแปะตัวของ debuff ตรงนี้ได้ ผมเรียกว่า debuff แล้วกัน แปะตัวของ Frazzle ที่เป็น debuff ตรงนี้เนี่ยได้ผ่านการกด skill E นะครับผมซึ่งจะแปะได้ก็ต่อเมื่อกด skill E โดยที่มีหลอด Forte มากกว่า 50%ขึ้นไปก็คือ Rover ธาตุแสงเนี่ยจะมีหลอด Forte ด้านล่างนะครับ ให้เก็บเวลาที่เรากดตีหรือว่ากดอะไรเงี้ย มันก็จะได้ stack เพิ่มเข้ามาเนาะ ซึ่ง Forte ตรงนี้นะครับ 50%ก็เท่ากับว่าถ้าคุณมี 1 หลอดขึ้นไปเนาะ เวลาคุณกดตัว E แล้ว skill เนี่ยมันไปโดนตัวมอนนะครับผม มอนก็จะติดตัว Frazzle ตรงนี้2 stack ทันที แล้วก็สิ่งที่ทำให้ตัวของ Rover ธาตุแสงเนี่ยมีความพิเศษขึ้นมานะครับ นั่นก็คือตัวของ Shimmer นั่นเอง Shimmer คืออะไรนะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปด้านบนนะครับว่าเวลาที่ เราทำการแปะ stack แล้วเนี่ยพอครบ 3 วิก็ตัว Frazzle เนี่ยก็จะทำการระเบิด damage ออกมาเป็น damage ธาตุแสงใช่ไหมแล้วก็จะลด stack ที่ stack อยู่บนตัวมอนเนี่ยลงไป 1 ครั้งต่อการระเบิดนะครับผมซึ่ง Shimmer ตรงนี้นะครับจะเข้ามาทำให้การเลี้ยง stack ของคุณเนี่ยง่ายขึ้นนะครับโดยที่ Shimmer เนี่ยก็จะป้องกันการลด stack นั่นเองนะครับเวลาที่ damage มันระเบิดออกมาเนาะโดยที่จากที่ผมไปเล่นมานะครับผมก็รู้สึกว่ามันป้องกันได้แค่ 1 ครั้งนะครับอย่างเช่นคุณเก็บ stack ตัวของ Forte Rover เนี่ยได้ครึ่งหลอดใช่ไหมตามที่เกมบอกแล้วคุณกดตัว E กด skill E เนาะคุณก็จะได้แปะตัวของ debuff 2 stack ที่ตัวมอนนะครับแล้วก็หลังจากที่ครบ 3 วิ เวลาผ่านไปปุ๊บ stack หนึ่งระเบิดปกติเนี่ยมันก็จะลดลงใช่ไหมฮะเหลือ1 stack เนาะจาก 2 ใช่ไหมแต่ว่าตัว Shimmer ตรงนี้เนี่ยก็จะปกป้อง stack ตรงนั้นเอาไว้ 1 ครั้งนะครับแล้วก็หลังจากที่ผ่านไปอีก 3 วิแล้ว stack ใหม่ระเบิดเนี่ย ตรงเนี้ยมันถึงจะเริ่มลดลงนะครับผมอันนี้คือความพิเศษของตัว Shimmer เนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีแค่ในตัว Rover ธาตุแสงเท่านั้น ด้วยความพิเศษตรงนี้เนี่ยมันทำให้ตัว Rover ธาตุแสงเนี่ยมีเรียกว่าภาษีในการเข้ามาเล่นทีม Phoebe ได้อย่างดีเลย เพราะว่ามันช่วยเลี้ยง stack ให้น้อง Phoebe ได้ดีมากๆนะครับผมถัดมานะครับผมในตัวของ Phoebe โหมด Confession ก็คือโหมดเก็บ stack นั่นแหละ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งเนี่ยจะเป็นโหมดทำ damage เนาะโหมดเก็บ stack นะครับก็ไม่มีอะไรเลยเขาบอกว่าในระหว่างที่ Phoebe อยู่ในโหมด Confession การโจมตีเนี่ยก็จะทำการแปะตัวของ debuff นั่นเองเนาะ โดยที่การที่เราใช้ Heavy Attack ในโหมดของ Confession เนาะ ใช้ Heavy Attack ทีนึงนะครับผมก็จะ apply ตัวของ Stack Frazzle เนี่ย 5 stack เลยทันที เมื่อกดเข้าสู่โหมดนี้นะครับผม Phoebe เนี่ยก็จะสามารถโจมตี Heavy Attack ได้ทันทีเลย 2 ครั้งนะครับผม นั่นหมายความว่า Phoebe ก็จะแปะได้ทันที 10 stack เลย แล้วก็สุดท้ายครับ ตัวของ Ultimate ของน้อง Phoebe นะครับจะทำการแปะทันที 8 stack เลยไม่มีอะไรมากประมาณนี้ แล้วก็เขามีโน้ตไว้นิดนึงครับสำหรับคนที่แบบว่าสมมุติว่าถ้าเราเอา Phoebe ไปเล่นกับ Rover ใช่ไหมแล้ว Rover เราอ่ะไม่ได้ปั้นมาจนสุดขนาดนั้น แบบปั้นผมปั้นมาแค่เลเวล 80 หรือว่าเลเวล 70 อะไรแบบเนี้ย Rover ธาตุแสงผมเนี่ย เวลาที่เอามาวน rotation เนี่ย เวลาสลับ Rover เข้ามาแล้วแย่งแปะ stack เนี่ย มันจะมีผลกับเรื่องของ damage ตัว DoT ตรงนี้ไหมนะครับ ตัวเกมก็ได้ทำการคิดเผื่อตรงนี้แล้วนะครับ แล้วเขาก็ได้โน้ตไว้นิดนึงว่า ถ้าเกิดในกรณีที่มีตัวละครหลาย ๆ ตัวนะครับทำการแย่งกันแปะ stack debuff ตรงนี้ base damage นะครับ ก็คือ damage หลักเนี่ย ก็จะถูกคำนวณผ่านตัว Resonator หรือว่าตัวละครที่มีเลเวลสูงสุด สมมุติว่าผมมี Phoebe เลเวล 90 ใช่ไหม แล้วก็มี Rover ธาตุแสงนะครับเลเวล 60 ก็ได้อาห่างกันเยอะ ๆ เลยนะครับ การที่ผมแปะ stack จาก Phoebe ก่อนนะครับสัก อาจจะ5 stack หรือว่า8 stack จาก ulti ก็ได้นะครับ แล้วผมสลับออกไปแล้วเล่นตัว Rover แล้วเอา Rover มาแปะ stack อีก2 stack ให้มันครบ 10 เนี่ย 10 stack ตรงนี้นะครับ damage ก็จะไม่ได้นับว่าเอา damage จาก Rover มาคำนวณรวมนะครับ ก็จะนับเป็นว่าเราใช้ Phoebe นะ เพราะว่า Phoebe เนี่ยเลเวลมากที่สุดนะครับในการแปะ stack นี้เนาะก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในเรื่องการวนทีม หรือว่าการ rotation อะไรเงี้ยให้มันง่ายขึ้นด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลกันเนาะประมาณนี้ ถัดมาครับในโหมดของการทำ damage ก็คือ Absolution Status นะครับก็คือจะสามารถตีได้แรงขึ้นนะครับกับศัตรูที่ติดตัวของ debuff Frazzle ตรงนี้จะสามารถตี Heavy Attack ได้ 4 ครั้ง Perform ได้ 4 ครั้งนะครับแล้วก็ Heavy Attack ครั้งเนี่ยก็จะเป็น damage ที่แรง นะครับผมอะไรประมาณนี้นั่นหมายความว่าในโหมดนี้เนี่ยครับถ้าเกิดคุณแปะ debuff ดีๆเลี้ยงเลี้ยงมานะครับแล้วก็เอา Phoebe เข้ามาแล้วก็เล่นตัวของโหมดนี้เนี่ย ก็จะสามารถทำ damage ได้สูงสุดเลยนะครับเรียกว่าแรงมากๆนะเขาก็โน้ตไว้นะครับว่าตัวของ debuff ตรงนี้เนี่ย damage เนี่ยจะสามารถถูก boost หรือว่าถูกดันขึ้นไปสูงขึ้นได้ โดยอาวุธชนิดต่างๆนะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าเขาขายอาวุธหน้าตู้นั่นแหละทำให้DoT มันแรงขึ้น แล้วก็เขาบอกว่านอกจากอาวุธแล้วก็จะยังมีเรื่องของ Sonata Effect ก็คือเซต Echo นั่นแหละ ก็คือเซตใหม่เนาะนะครับผมถัดมาครับในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของ debuff อื่นๆ ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในเกมในอนาคต นะครับผมก็จะมีทุกธาตุเลยนะครับ มีลม มีมืดนะครับ มีไฟ น้ำแข็ง แล้วก็ไฟฟ้านะครับ ผมจะมาพาทุกคนอ่านไปพร้อมกันแล้วกันนะครับว่าความน่าสนใจเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ เริ่มกันที่อย่างแรกนะครับ Aero Erosion นะครับผมเขาอธิบายว่าตัวของ debuff ตรงนี้นะครับผม Certain Aero Attack เนี่ยก็คือการโจมตีโดยตัวละครธาตุลมเนี่ยจะสามารถทำการแปะ stack ตรงนี้นะครับ Aero Erosion ไว้บนตัวศัตรูได้ หน้าที่ของมันนะครับ Aero Erosion เนี่ยจะทำการ ระเบิด damage ธาตุลมใส่ศัตรูนะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับตัวของ Spectro Frazzle เลยก็คือแทบจะเป็นอย่างเดียวกันเลยนะครับ ยิ่ง stack เยอะก็จะยิ่ง damage แรงนะครับผมอะไรประมาณนี้ แล้วก็การระเบิดครั้งนึงเนี่ยก็จะมีเวลานับถอยหลังเช่นเดียวกัน อันนี้คล้ายกันมากเหมือนกันเลยแหละ แค่เปลี่ยนธาตุเฉยๆ ถัดมานะครับเป็น Havoc Bane นะครับ Havoc Bane ของธาตุมืดเนี่ยนะครับจะมีกิมมิคเขาบอกว่าตัวของ Havoc ตรงนี้นะครับผมจะสะสม stack แบบ auto นะครับ แล้วก็ในระหว่างที่ตัว debuff นี้ทำงานอยู่นะครับ เมื่อจำนวน maximum stack นะครับไปถึง stack สูงสุดแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำการระเบิดตุ้มหนึ่งที แล้วก็ลบ stack ทั้งหมดเลยนะครับที่ได้ stack อยู่ในตัวมอนตัวนั้นๆ ออกไปเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือหลังจากที่มันระเบิดแล้วทำ damage ใส่มอนตัวนั้น มันจะลบ stack แล้วก็ทำการกระจายครับทำให้กีกี้มอนตัวอื่นๆที่อยู่รอบๆ มอนตัวแรกติดสถานะนี้ไปด้วย คล้ายๆกับไวรัสกระจาย แล้วมันก็จะแบบสะสม stack auto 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 พอถึง max เต็มปุ๊บ มันก็จะระเบิดออกไปเรื่อยๆ นั่นเอง อันนี้น่าสนใจนะครับถัดมาเป็นในเรื่องของ Fusion Burst นะครับ อันนี้จะไม่มีอะไรมากคล้ายๆกับการ nuke นะครับ ก็คือเก็บ stack เหมือนเดิม แล้วก็เมื่อ stack ไฟเนี่ยถึง stack สูงสุด นะครับผมก็จะทำการ nuke ทีหนึ่งระเบิดตู้มแล้วก็ stack นี้ก็จะหายไป ซึ่งย้ำว่าต้องถึง stack สูงสุดก่อนนะ ถ้าไม่ถึงก็จะไม่ระเบิดเนาะถัดมานะครับก็คือตัวของน้ำแข็งนะครับ Glacial Chafe เขาบอกว่าเมื่อ stack เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผมจะทำการ slow ศัตรูนะเรื่อยๆนะครับก็คือยิ่ง stack เยอะขึ้นก็จะยิ่ง slow มากขึ้นนะครับแล้วยิ่ง slow ไปเรื่อยๆ ระหว่างที่เก็บ stack นะครับพอ stack เนี่ยมันไปถึงจุดสูงสุดที่จะเก็บได้แล้วเนี่ยก็จะทำการระเบิด stack ทิ้งทั้งหมดเลยนะครับแล้วทำการแช่แข็งศัตรูแล้วก็ทำ damage ธาตุน้ำแข็งซึ่งอันนี้น่าสนใจนะครับถัดมาก็คือตัวของไฟฟ้า นะครับไฟฟ้าเนี่ยก็มีคำอธิบายว่าในระหว่างที่ตัวของ debuff ตรงนี้เนี่ยถูกแปะอยู่บนตัวศัตรู มันจะทำการลด ATK ของศัตรูลง ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีเบาลงนะครับแล้วก็ยิ่งเราสะสม stack ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะยิ่งทำการลดหลอดของตัว stun มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับ ก็จะ ทำหน้าที่คล้ายๆกับตัว skill E ของหยวนหวู่นะครับที่วางไว้ปุ๊บ แล้วมันก็จะช็อตมอนในระยะแบบช็อตจึ๊ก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 แล้วมันก็จะลดหลอดขาวๆใต้เลือดมอนไปเรื่อยๆครับ ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ทำหน้าที่คล้ายๆกันเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่มีการพูดถึงนะครับในเรื่องของ Combat Mechanic นะครับในปัจจุบันแล้วก็ Combat Mechanic ที่จะมีการเพิ่มเข้ามาในอนาคตนะครับผมก็ผมรู้สึกว่าน่าสนใจนะ มันทำให้การเล่นนะครับ แล้วก็gameplay ของเกมนี้เนี่ยมันดูหลากหลายมากยิ่งขึ้นเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับการสนับสนุนนะ ถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์คนละ1ทีนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็กดซับเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเวลาที่ผมอัพคลิปลงนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะห่างๆหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามีปัญหาทางครอบครัวเล็กน้อยนะครับ มีการล้มป่วยอะไรเงี้ยกันเกิดขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็ขอเลื่อนตัวของไลฟ์ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นเนื้อหาอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ